Dipso Trio Match Create for you.
นิตยสาร Hair and Beauty ข่าวคราวในวงการเสริมสวย ความรู้เรื่องความงาม หาอ่านได้ที่นี่ Hair and Beauty วางตลาดทุกต้นเดือนบนแผงหนังสือทั่วประเทศไทยแล้วค่ะ
ไดร์เป่าผมซูเปอร์วีอินเตอร์ระบบไอออน ช่วยจัดแต่งทรงผมและไดร์ได้ทุกทรงตามต้องการ ช่วยลดไฟฟ้าสถิตบนเส้นผมของเรา เครื่องรีดผมซูเปอร์วีอินเตอร์มีหลายแบบให้เลือก ทั้งแบบเรียบ และแบบโค้ง ซึ่งรีดผมได้เรียบและตรงตามที่เราต้องการ เครื่องม้วนผมซูเปอร์วีอินเตอร์สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยปุ่มดิจิตอลเพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพเส้นผม ติดต่อสอบถามได้ที่โชคจำเริญบิวตี้ เบอร์โทรศัพท์ 02 411 1346 02 412 8737
สวัสดีค่ะ พบกับก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มีอะไรใหม่ๆมาอวดอีกแล้วล่ะ อยากหน้าสวยหน้าใสไหมคะ ไม่ต้องหลากหลายขั้นตอนเลย ไม่ต้องมานั่งขัดนั่งถูนั่งพอกง่ายๆค่ะ ล้างหน้าเรียบร้อยปุ๊บใสเนียนกริบเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้อยู่ในมือก้อยแล้วค่ะ Heaven นะคะ จะเป็นประตูไขความลับสู่ความงามที่สะอาดได้เนียบได้อย่างไรภายใน 30 วินาทีนะคะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ เวลาใช้ไม่ต้องเยอะมากมายนะคะ เพียงแค่แต้มมาเล็กๆค่ะ แค่เท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะ ชโลมหน้าให้เปียกใช้เนื้อครีมแค่เม็ดถั่วเขียวเนี่ยนวดนะคะ ให้ทั่วบริเวณใบหน้าเลยนะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ 30 วินาทีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดนะคะ เรียบร้อยแล้วซับหน้าให้แห้งคุณจะได้พบกับผิวใหม่ใสเนียนกริบเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องมากมายหลายขั้นตอนค่ะ อยากสวยใสแบบนี้ไปนานๆ เช้ากับเย็นเท่านั้นนะคะ ครั้งละ 30 วินะคะ ถ้าสนใจรีบมาสวยเนียนใสกันตามหมายเลขด้านล่างนี้เลยค่ะ
เอาละค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะเมื่อสักครู่ค่ะ
ค่ะ
เราบอกแล้วว่าต้องแต่งตัวเนี่ยแรงๆไปงานแต่ทีนี้เนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่ที่จะมีความแรงเนี่ยต้องมีการเปิดโชว์เนื้อหนังมังสาใช่ไหมคะและทีนี้
ใช่เลย กันบ้าง
นะถ้าเปิดไปแล้วมันเจอจุดด่างดำโอ้โหเศร้าอ่ะ
นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
เสื้อที่ไร้แขน
นะ
แล้วอาจจะต้องมีการยกไม้ยกมือ
อยู่นี่
วิว่าเฮฮาอะไรกันเงี้ย
ตรงนี้อย่างเงี้ย
เสยผมอะไรกันบ้างเพื่อเรียกร้องความสนใจจาก
งี้
หนุ่มๆในงาน บังเอิญเสยปุ๊บป๊าดป๊า
ไม่ได้
ดสเปรวา
ด้านผู้ชายไม่มองช่วงวินาทีเสย มองใต้วงแขน
แต่ อ้อย
ผู้ชายหันหลังให้อ่ะ
ช็อกเลยวิ่ง
พร้อมกับทำสายตาอย่างเงี้ย
ไม่เท่าไหร่กลัวจะ4 คูณ 100
นะเหมือนอาจจะแบบนัดเจอกันในงานวันนั้นอย่างนี้เนาะ
เงี้ย
ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้บอกว่าเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตมากๆแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่เราสามารถแก้ไขได้นะคะจากการที่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีปัญหาใต้วงแขนดำบางคนเนี่ยเนื่องมาจากการใช้
นะไม่ได้นะคุณผู้ชม ค่ะ จ้ะ เยอะ
โลออนที่มันมีสารเคมีเนาะนะห่รือไม่บางคนก็อาจจะไปถอนไปโกน
โลออนใช ถอน แว็กซ์
เยอะแยะมากมาย
แพ้แว็กซ์บ้างโกนก็บางทีก็แพ้ใบมีดโกนขนจักแร้ขึ้นมาใหม่คุดบ้างอะไรบ้างโอ้พูดเหมือนรู้เองเลย
มีตูดกุ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่อะไรอย่างนี้
เป็นปัญหาส่วนตัวหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนบอกไว้แล้วนะคะว่าเรามีวิธีที่คุณสามารถทำกันเองได้ที่บ้านเลยนะคะป้องกันหรือว่าแก้ไขการที่มีรักแร้ดำมาฝากกัน
ค่ะ ได้เลย
นะคะหลายวิธีจริงๆแต่ว่าบอกไว้เลยว่าทุกวิธีเนี่ยง่ายดายมากๆนะคะอย่างวิธีแรกค่ะนะเราบอกไว้แล้วค่ะว่าวิธีง่ายๆเลยนะคะที่คุณสามารถจะหลีกเลี่ยงการมีรักแร้ดำได้เนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ นั่นก็คือ อย่าเช็ดถูแรง แรงไม่ได้อย่าได้แรงเพื่อนก็กล้าโชว์อ่ะเฮ้ย
ขอไฟค่ะเพื่อน
ระวังเขาซูม
หูขนรักแร้ยาวใช่
ซึ่งเป็นเรื่องจริงด้วย
ค่ะ เป็นเรื่องจริงแล้วก็เอาผมปิดไว้ไง
เลยแบบว่าอุ้ยกล้าแล้วก็หันมาเฮ้ยเพื่อนกล้าเฮ้ยกล้าจริงเหรอ
อุ้ยกล้าจริงอ่ะ เฮ้ยทำจริงอ่ะ
เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
บอกแล้วอย่าไปยออย่าไปแหย่มัน
อย่า ไปท้ามันโอ้เนี่ยมันไม่ได้ดีดิ้วปุ๊บมันทำเลย
ปั๊บ
เหมือนคนบ้าจี้ ไม่ได้คุณผู้ชมอย่านะ SMS อย่าอะไรมาแปลกๆมันลุกทำเลยนะคุณผู้ชมค่ะต้องโอ
แหม่นะ ไปงานนี้ต้องแต่งตัวแรงๆนะเออฉันก็คิดอย่างนั้นน่ะ
จะมีค่ารถกลับบ้าน
เออ
คือแต่งตัวแรงไว้ก่อน
ไม่ใช่ค่ารถอย่างเดียวนะค่าผ่อนรถงวดนั้นเลยนะ 10,000 เนี่ย
อาจจะได้เลยทีเดียวนะ
เยอะมากคุณผู้ชมค่ะไม่ได้อะไรไม่ได้หมายความว่าหุ้ยแรงนี่ต้องแบบว่าซีทูไปหรือเปล่าหรือว่าไป
ไม่
วับวับแบมแบมเปิดให้แบบว่ากรรมการตกอกตกใจกันไม่ใช่อย่างนั้น
อันนั้นกลัวว่านอกจากจะไม่ได้ค่ารถแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาจจะได้ลงหน้าหนึ่ง แล้วก็เป็นห่วงในเรื่องของสวัสดิภาพ
ด้วย ใช่ ค่ะ
นะคะ
นะก็ หาความเหมาะสมนิดนึงแล้วกันเป็นแมทช์เข้ากับความรุนแรงและอย่างที่เรารู้กันแล้วว่ามีกี่ประเทศแล้วก็ลองหาความมีวัฒนธรรมของประเทศนั้นมา
ดูธีมหน่อย นะ
mix and match กันเนาะ
ไทยเลย
ไทยแลนด์เลย
นะ
ของเรา
ทองกวายคว้าเขาจะมาแล้วเขามาแต่งเพชรากันอีกเข้าเลยคุณผู้ชมเชื่อสิ
มาจริง นะต้องเดินไปไงนะ
ลอง
อ่ะอย่างที่บอก
ดูอ่ะ
เห็นไหม
อย่าเช็ดถูใต้วงแขนแรงๆ
คันยังเลยคัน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 อย่างเงี้ย
นะจะโกนจะอะไรก็แผ่วแผ่ว
เบาๆซับซับ
เบาเบา ซับซับคุณผู้ชม จริงๆจะบอกว่าผิวหน้าก็ดี
ซับ
ก็ทำกันได้ ไม่คุณผู้ชมหอมมาก จะบอกว่า
ค่ะ
ผิวหน้าเนี่ยก็ด
จ้าจ้าจ้าหน้าจ้า
ี นะคะผิวกายก็ดี แล้วก็ทุกส่วนเลย
ค่ะ
เขาต้องการความแผ่วเบา
ละมุนละไม
นุ่มนวล
นั่นเองนะคะ
กับเขา
ใช่วิจะบอกว่า
วันนั้น
เนื้อตรงนี้มันอ่อนมาก
เมื่อวาน
ค่ะ
ตั้งโอก็ซับหน้า
ซับหน้า
แต่คุณแม่มา คุณแม่ตั้งโอมา คุณแม่ก็ออก
อุ้ย
ลูก
ทำไมแรงอย่างนั้น
เบาๆกับหน้าหน่อยสิลูก แม่เป็นห่วง
เออกลัวมันไม่ติดนะ
กลัวแป้งไม่เข้าหน้า
นี่ SMS ถามมาว่าน้องนันกับตั้งโอจะแต่งชุดอะไรกันคะพี่จะได้ไม่ใส่ไปกลัวซ้ำกันใช่ไหมตั้งโอมองไว้ว่าเนี่ยแหละ
กลัวซ้ำหนูเหรอ ตั้งโอจะชุดอะไร
ไม่น่าจะพ้น ไอ้ขาวทองกวาวนี่นะ
อย่างนั้นใช่ไหม
ทองกวาวหรือไม่ก็เพชรลาแล้วต้องโอมองว่าต้องจะตีโป่งนี้นะ ตรงนี้ต้องมีจอนนิดนึงอ่ะ
ใช่ไหม
นิดนึงต้องมา
ถ้าฉันไปนะ
อ่ะ
ฉันจะแข่งกับศรีลังกาไปดูชุดฉัน
อีเนาะนะอีเนาะอย่างนี้เลย
ฉัน จะไหลเขาไม่สายเดียวใช่ไหม
สามสายอ่ะ
ฉันจะสามสายห้อยมานี่เลย หูฉันจะห้อยลงมาถึงนี่ คอนี่มันตั้งแต่แผงคอลงไปยาวถึงสะดือเลยทีเดียว
ไล่คุณพ่อไปด้วยคุณพ่อกับคุณแม่ยืนก่อนทางเข้างานแล้วก็ส่องไฟไงแล้วว่าเธอมันเลยยิบระยับอ่ะ
ด้วย ต้องมีสปอตไลท์ส่วนตัวแล้วฉันก็จะเดินเข้ามาเมื่อกี้นี้เห็นของเพียวเต้เขารำ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง ใช่
ฉันจะฟ้อนฉันจะพกระนาดส่วนตัวใส่รถเข็นผักไป จะมี sound ส่วนตัวของฉันโอ้ยฉันต้องได้รางวัลแน่เลยอ่ะ
เพื่อนสัญญามีอะไรฉันช่วยบอกฉันขอแบ่งนิดเดียวมันฉันไม่สู้
ฉันกลัวนิดเดียว
ฟังคอนเซปต์แล้วฉันไม่สู้อ่ะ
แต่ฉันจะกลัวนิดเดียว ถ้าหลุดเข้างานได้เนี่ยจะเด่น
อ่ะ
แต่ถ้าไม่พ้นยามเนี่ย
<laughs> ทุกอย่าง drop หมดนะ
ทุกอย่างจะจบ
ทุกอย่างหมดสิ้นนะ
อยู่ที่ปากประตูไม่มั่นใจว่าเอ๊ะสติดีป่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องยื่นบอกพี่ยามว่าพี่ยามงานนี้เขาบอกขอแรงขอแรงนะ
ค่ะพิธีกร Beauty Talk นะคะอะไรอย่างเงี้ยอย่านะ
อย่านะ ดังที่สุดแล้วตอนนี้ช่องเคเบิลนะ
แรงที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้ว
ที่สุดนะ
นะเมื่อสักครู่บอกว่าควรกระทำชำเราตรงบริเวณนั้นเนี่ย
ไม่ใช่กระทำชำเรา
อ๋อ
ไปกระทำชำเราจักรแล้ทำไม
เวลาเช็ดนะคะอาบน้ำเช็ดตัวเนี่ย
เบาๆซับ
เช็ดแรงไม่คิดว่าเช็ดแรงเดี๋ยวกลิ่นตัวจะออกไม่ใช่เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะก็บอกว่านอกจากที่จะทำ
นะ ค่ะ
การเช็ดถูบริเวณนั้นให้มันเบาๆแล้วนะคะคุณจะต้องอย่างที่บอกว่าสารเคมีหรือว่าโรลออนที่เราใช้เป็นประจำนี่แหละที่เป็นต้นเหตุในเรื่องของการที่ทำให้เกิดมันบางทีนะนอกจากที่รักแร้เราดำแล้วเนี่ยยาวไปจนถึงเสื้อเหลืองเลยนะ
แผ่วแผ่ว ค่ะ อันนี้
จริง
เสื้อเหลืองไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเสื้อแดง
ๆไม่เกี่ยว
เป็นเสื้อเหลืองที่ไม่เกี่ยวกับเสื้อแดงแต่อย่างใด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสิเสื้อตรงบริเวณใต้วงแขนเนี่ยมันเหลืองเหลือง
ใต้วงแขน เป็นคราบเหลือง
แข็งด้วยอ่ะ
ใช่แล้วก็ซักไม่ออกคุณผู้ชม
แล้วเวลาเตารีดได้ไปโดนเนี่ยแทบล้มตึงเลยนะ
ไม่เป็นไง
มันเหมือนมีกลิ่นตัวของเราเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่แล้วเวลามันซักเนี่ยโอเคมันหอมนะแต่เวลาเราฉีดน้ำยารีดผ้าไปแล้วเอารีด
ขึ้นเหรอ เหรอ อ๋อ เหรอ
เวลาเราเหมือนเราทำแล้วเราเจอเองอะไม่เอาดีกว่าเข้าตัว
เออ
ตัดไปดีกว่าตรงนี้
ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะเรื่องที่หามาฝากคุณผู้ชมก็สนองนี้ตัวเองกันด้วย
ค่ะ การบ้านของตัวเองทั้งนั้นเลย
<laughs> ทั้งนั้นแล้วเป็นปัญหาที่เราเผชิญอยู่ลวกน้ำร้อนจน
ค่ะ
หนังกลับไปแล้ว
นะเพราะฉะนั้นบอกว่าลองหยุดใช้ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะไหนมันเป็นโรลออนที่เราใช้แล้วมันมีสารเคมีเยอะๆท่องไว้เลยว่าตัวไหนโรลออนตัวไหนที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันระคายหรือว่าบางทีมันรู้สึกว่าเสื้อเรามันใต้วงแขนมันเหลืองเนี่ยลองหยุดใช้นะคะแล้วก็แนะนำเลยว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ หยุด
ให้ดูตรงส่วนประกอบนะคะว่าถ้าหากมีสารที่มันแพ้ก็ควรหลีกเลี่ยงควรไปใช้ระงับกลิ่นประเภทอื่น
ค่ะ อืม หรือถ้าแบบว่าโรลออนที่ใช้อยู่เนี่ยไม่ถูกเลยก็
ค่ะ
สารส้ม
ยังเป็นวิธีที่สามารถใช้ได้อยู่จริงๆเท้าเหม็นต้องแก้ยังไงครับ
กลับไป หา ถุงพลาสติกห่อยางรัดแน่นๆนะ <laughs> ไม่ใช่ก็ดูแลในเรื่องอันดับแรกความสะอาดก่อน
พยายามล้างเท้าถ้าเป็นไปได้ถ้าล้างด้วยน้ำสะอาดไม่พอใช้แปรงขัดเท้าเนี่ยขัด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 แล้วก็เวลาใส่ถุงเท้าเนี่ยพยายามอย่าให้มัน
นะให้สะอาด นะคะ อับ
ผู้ชายบางคนหรือผู้หญิงบางคนก็ตามใส่ซ้ำ
อุ้ยอันนี้ไม่ได้เลยจริงอันนี้ต้องบอกว่าเผชิญมาสมัยเรียน
อืม ค่ะ
นะโตแล้วไม่เป็นแล้วค่ะ สมัยเรียนถุงเท้าไงขี้เกียจซักไง
<laughs> เห็นไหม
ขี้เกียจซัก
เวลาเราพูดแล้วมันเข้าตัวหมดเลยจริง
ใส่ เขาตลอดจริงคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่กลิ่นเท้านะคะแต่มันจะตามมาด้วยโรคผิวหนัง
ๆค่ะ
อันนี้ที่ฉันเผชิญแล้วคุณผู้ชมคือเป็นยังไงเป็นแบบว่า
ค่ะ มันลอก
ส้นเท้า ไม่ลอกคุณ
แตก
แตก
จริงเหรอ
กรีดเหมือนมีคัตเตอร์มากรีดลึกเลยแล้วก็เห็นเนื้อข้างในแดงๆอย่างนี้เลยนะ พยายามหาหมอรักษาทาครีมนั่นนู่นนี่คือไม่หาย
แต่กล้องเราแอบส่ง SMS มาถามอ่ะ
อะไรเหรอคะจริงเหรอ
อย่างเงี้ย
ไม่หายไม่หายจริงๆคือสรุปแล้วมันมาจากแบคทีเรียสิ่งสกปรกพอเรารักษาความสะอาดปุ๊บมันก็หายไปเองเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆแล้วเขาก็บอกว่าใครที่คือกลิ่นเท้ามาจากต่อมเหงื่อมันทำงานเยอะคุณผู้ชมอาจจะพอล้างเท้าเสร็จก่อนใส่ถุงเท้าเนี่ย
นะ ค่ะ ค่ะ อืม
ใช้แป้งฝุ่นเด็กได้เขาบอกนะโรยเท้าอะไรแบบนี้นะคะก่อนใส่ถุงเท้า
นี่ ค่ะ
ได้อยู่
แน่นอน
แล้วก็ควรจะแบบว่าเปิดโอกาสให้เท้าได้หายใจบ้าง
ค่ะ
เอาออกมาจากรองเท้าบ้างอะไรอย่างนี้
คุณเชื่อหรือเปล่าเขาบอกว่าบางทีเนี่ยสมุนไพรไทยของเราเนี่ยเป็นวิเศษสุดๆแล้วจริงๆสำหรับใครที่บอกว่าเท้ามีกลิ่นเหม็นมาตลอดแนะนำให้ลองเอาสมุนไพรไทยไม่ว่าจะเป็นมะกรูดเนี่ย
ค่ะ อืม เหรอ
สังเกตเวลาไปร้านสปา
ใส่รองเท้าไว้เหรอ
ไม่สิ เดี๋ยวตีเลย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ให้ใส่น้ำอุ่นนะคะแล้วก็พวกผิวมะกรูดอะไรต่างๆนานาเกลือเม็ดดีเกลือเนี่ยใส่ลงไปในน้ำอุ่นสังเกตเวลาเราไปตามร้านนวดเท้าเนี่ยใช่
ค่ะ อ๋อแช่ อืม สปาเท้าอ๋อฮะอ๋อฮะ
ช่วงสารหมอนวดบางคนเนาะเพราะลูกค้า walk in เข้ามาไม่รู้ใครหน้าไหนเท้าหอมเท้าเหม็นไงก็มีล้มตึงกันบ้างบางคนน่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องผ่านการลวกเท้าด้วยน้ำอุ่น
นะก็ต้องทำ
แล้วก็มีกลิ่นของ
ไม่ใช่น้ำร้อน
ไม่ใช่น้ำร้อนสิต้องมีกลิ่นของดีเกลือแล้วมีกลิ่นของ
ค่ะ อืม
สมุนไพรไทยพื้นบ้านของเรานี่แหละรับรองว่าช่วยได้นะใครลองมีวิธีลองไปใช้กันแล้วกันแล้วลองมาเล่าให้ฟังว่ามันช่วยได้จริงหรือเปล่านะคะ
นะ นะคะ
ทีนี้เมื่อสักครู่ค่ะป้าโอบอกไปว่าถ้าอยากที่จะลองเปลี่ยนจากโรลออนนะคะมามีวิธีการปฏิบัติ
ค่ะ
นะคะอ่ะตอนนี้มีสาย
คุยกับสายกันก่อน
อ่ะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณอุ้ม
ค่ะ
ค่ะ คุณอุ้มอยู่แถวไหนของกรุงเทพคะ
บางนาค่ะ
อุ้ยไม่ใกล้ไม่ไกล
ไม่ใกล้ไม่ไกล
ใน
ค่ะ
จ้าวันนี้มีอะไรร่วมคุยกับเราสองคนคะ
กรุงเทพ
อยากจะมาสอบถามเรื่อง เท้ามีกลิ่นนะคะ
เท้า
เจ้าของ SMS เมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ค่ะ
คุณอุ้มต้องขอแนะนำนะคุณอุ้มรู้จักดีเกลือหรือว่าเกลือเม็ดใหญ่ๆไหมคะ
รู้จักค่ะ
นั่นแหละคุณอุ้มเราเอาน้ำร้อนนะใส่กะละมังแช่เท้าเล็กๆนะคะ
ค่ะ
แล้วใส่น้ำอุ่นแล้วใส่ดีเกลือไปนะแล้วก็น้ำอุ่นนะคะแล้วก็ใส่เป็นพวกผิวมะกรูดที่เราใช้ตำ
น้ำอุ่นนะน้ำอุ่น
มาน้ำพริกกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แช่ไว้แล้วเราเอาเท้าเราแช่ไว้สักประมาณ 10-15 นาทีอ่ะเวลาที่เราถอดถุงเท้าอ่ะมันจะช่วยให้ดีขึ้นจริงๆนะอันนี้คือวิธีที่รู้มาจากการไปร้านสปาเขาบอกวิธีมาเพืราะว่าบางทีการต้องรักษาความสะอาดตรงนี้เฉพาะหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้บางคนอย่างเช่นจะเป็นพวกหมอที่เขานวดเท้าอะไรเงี้ยเขาบอกเป็นวิธีที่ดีที่สุดอะค่ะคุณอุ้มถ้าเราทำกันอย่างต่อเนื่องรับรองว่ากลิ่นเท้าที่เรามีอยู่หายไปแน่นอน
หายไหม อ๋อ อ ม อันนี้สำคัญใช่ ค่ะ หายใช่ไหมก็
ค่ะ
ดูแลความสะอาดด้วยอย่างที่บอกค่ะแล้วก็เขาแนะนำว่าคนที่มีปัญหากลิ่นเท้าคือเหงื่อออกเท้าเยอะๆเนี่ย
นะคะ ค่ะ
หลีกเลี่ยงการใส่รองเท้าผ้าใบได้จะดี
ให้ใส่รองเท้าที่มีรูระบายอากาศ
รองเท้าผ้าใบจะอับใช่
ใช่แล้ว
ก่อนใส่ถุงเท้าอาจจะโรยแป้งเด็กก่อน นะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณอุ้มมี
ลองไปทำดูค่ะ
เรื่องอะไรอีกหรือเปล่าปรึกษาเราได้นะ
อ๋อ วันเนี้ยค่ะ หนู ที่พี่ต้องโอเล่นหนังเรื่อง คน
ตำรวจเหล็ก
ตำรวจเล็ก
ค่ะ หนูเห็นแล้วนะ สวยมากเลย
เป็นยังไงบ้าง
เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ
ดึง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 สนุกเนาะมีหลายๆคนแซวพี่โอน้องอุ้ม
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
พี่โอเล่นเป็นตำรวจเล่นเป็นปืนหรือเปล่าทำไมไม่เห็นเลยเล่นเป็นกระสุนหรือเปล่าทำไมมองไม่เห็นอย่างเงี้ย
ไม่เห็นนะคะ
อย่ากระพริบ
ตอนแรกไม่
ต้นไม้หรือเปล่าหรือว่าเป็นพวกแบบเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เห็นอย่างเงี้ยพี่โอรู้สึกเศร้าเสียใจมาก
ตา ต้องบอกว่าตั้งโอเป็นตัวเดินเรื่องเลยนะคะ
ใช่แต่ตอนนี้เรื่องหยุดแล้วนะเพราะต้องเป็นเด็กดีกลับไปบ้านนอกแล้วอ่ะ
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
อ๋อเหรอ
นะคะ
พอ
อ๋อเหรอ
นะต้องขอบคุณคุณอุ้มมากที่ติดตามผลงานนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ
ติดตามรายการด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ จ้าน่ารักที่สุดอ่ะเห็นไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแบบนี้นะเหลือเวลาอีก
นะ นิดหนึ่งอ่ะ
น้อยนิด อยากหน้าอกกระชับและใหญ่ขึ้นมีเคล็ดลับดีๆแนะนำกันบ้างไหมคะ
อยากเอาวิธีเร่งด่วนไหม
คือ
คืนนี้อ่ะ make love
บอกเหรออ๋อเหรอ
มีวิธีแล้วมีผลิตภัณฑ์ต้องบอกว่าทำไมถึงกล้าที่จะพูดอย่างนี้รู้ไหม
ทำไม
ต้องบอกเจอมาไง
จริงปะ
ฉันใส่ปุ๊บ
อ๋อเหรอ
เฮ้ย คือจะบอกว่าเราควานหาผลิตภัณฑ์ทั่วฟ้าเมืองไทยที่จะมาช่วยในเรื่องหน้าอกใหญ่ตั้งแต่ครั้งแรกที่
ที่เขาบอกว่าโกยตั้งแต่ตะตุ่มเนี่ย
นั่นแหละอันนี้ไม่ต้องนะคุณเพื่อนรู้หรือเปล่าบางคนที่อ้วนบางคนที่อาจจะเป็นคุณแม่ที่คลอดลูกแล้วบางคนยังไม่คลอดลูกแต่แบบเป็นสาวๆแต่ว่าเนื้อหน้าอกเนี่ยมีเยอะนะแต่ไม่ได้รวมกันเป็นก้อนตรงนี้มาอยู่แถวๆนี้
ทำไมอ่ะ ปั๊บ ค่ะ มี บางคนออกข้างหลังเลย
นั่นแหละคุณรู้หรือเปล่าว่า
คือปลิ้นออกมาข้างๆ
ใช่แล้วมันมี
make love กี่โมง
เมค 5 ทุ่มนะคะ สามารถที่จะพบปะกับตั้งโอได้พร้อมกับเทคนิคในเรื่องของการที่จะทำให้เรื่องของคุณกระชับ และมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นทันตาเห็นหลังจากที่คุณได้ใส่ทัชชิบาจับชั้นซี่เนี่ยนะ
โอเค ตามไป Make Love 5 ทุ่มกับตั้งโอก็แล้วกันค่ะ
นะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะ
อ่ะ
เวลาของรายการ Beauty Talk ของเราหมดลงแล้ว หวังว่าวันนี้คงจะเต็มอิ่มนะ กับเรื่องราวที่เราเอามาฝากกันนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ
วันพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ
ใช่แล้วพรุ่งนี้นะคะ อย่างที่เรารับรู้กันมาตลอดเวลาว่าใครที่มองหาผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลในเรื่องของหุ่นสวยผิวใสด้วยกลไกที่เหนือชั้นนั่นเองนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเราสามารถที่จะติดตามพบกับ
นั่นเอง
Beauty Talk ได้หลังเคารพธงชาติ6โมงเย็นและทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เช่นเดียวกันวันนี้
ถูกต้องเลยค่ะ
เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ลาแล้ว สวัสดีค่ะ